วันจันทร์ที่ 11 สิงหาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา นางอภัสรา ชุมทองจัดหางานจังหวัดสุรินทร์และเจ้าหน้าที่ ตรวจบูรณาการร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์ ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานประกอบการนางสาวสัญญาชูตารัตน์ กิจการประเภทให้บริการ โดยมีการจ้างแรงงานคนไทย 1 คน แรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวจำนวน 2 คน ตำแหน่งกรรมกร ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานประกอบการที่ 2 นางสาวกัญญพัฒน์ จันเข้ กิจการประเภทผลิตและจำหน่ายอาหาร โดยมีการจ้างแรงงานคนไทย 1 คน แรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวจำนวน 4 คน สถานประกอบการทั้งสองแห่งรวมแล้วแรงงานคนไทย 2 คน ต่างด้าว 6 คน ผลตรวจสอบปรากฏว่าแรงงานต่างด้าวมีใบอนุญาตทำงานถูกต้องตามกฎหมาย สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ สอบถามเพิ่มเติมโทร 044-513-223 หรือทางเว็บไซต์ของสำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์